อิสระของหัวใจ ทุกครั้งที่เผลอใจ คิดเรื่องอะไรก็ตาม ให้รู้ว่านั่นมันปรุงแต่งไปเอง ตัดความคิดที่ปรุงแต่งได้ ลูกจะเห็นใจที่มันวางและว่างชั่วขณะ เรียกว่านิพพานขณะจิต แต่การจะทำอย่างนั้นได้ต้องอาศัยความเพียรสม่ำเสมอให้เป็นวสี คือการเจริญภาวนา สำรวมใจให้อยู่กับปัจจุบันที่ฐานกาย ฝึกอย่างนี้ต่อเนื่อง จนเป็นเส้นได้ แล้วจิตเขาก็จะทิ้งรูปอยู่กับนาม พอความคิดปรากฏอะไรก็ตาม ให้ตัดให้ไว คือไม่ตามไป อดีตก็ตัด อนาคตก็ตัด ลูกก็จะเห็นความว่าง วาง ร่มเย็น เป็นระยะระยะ เจริญพรค่ะคุณโยม